ครับสวัสดีครับ Banna Garage นะครับ อันนี้อ่า Honda นะครับ Giorno นะมาไกลจากลาดกระบังเลยนะครับ เป็นลูกค้าที่ ติดตามผลงานมาจากช่อง YouTube นะครับ พอดีคลิปมันเพิ่งรันขึ้นมานะครับ ผลงานผมจะค่อนข้างที่จะ ช้าตามหลังนะ ค่อนข้างเยอะนะ บางคลิปนี่ตั้งแต่ปีที่แล้วนะ เพิ่งจะเพิ่งจะรันไปถึงนะครับ ก็มาเซ็ตโช้คหน้านะครับ อันนี้ไปติดตั้งไปติดตั้งมานะเป็นชุด kit อัปเกรดมา ก็ไม่ไม่ตอบโจทย์ไม่โดนใจนะ ก็มาแก้นะครับ ถ้ามาหาผมเนี่ยผมจะไม่แนะนำใส่ชุด kit นะครับ ผมจะถามความต้องการก่อนนะครับ บางคนก็ต้องการแค่ให้มันนุ่มนวล บางคนอยากได้เตี้ยอ่าอันนั้นก็ค่อยไปใส่ชุด kit แต่หลายๆคนบอกไว้ก่อนนะครับ ใส่ชุด kit สปริงโหลดแล้วไม่ชอบนะครับ ก็ไว้เป็นข้อมูลกันนะครับ ผมไม่เน้นขายของนะครับ ทุกๆคลิปนี้ผมจะบอกจุดยืนของผมเลยว่าผมไม่เน้นขายของนะครับ ถ้าเน้นขายของผมรวยไปนานแล้วนะครับ จริงๆก็ไม่ได้ลำบากนะ ที่เราจะต้องมานั่งหลอกลูกค้านะครับ มาเชียร์ขายของแบบ hard sell เนี่ยผมไม่ชอบนะครับ ไปครับทำการถอดชิ้นส่วนแล้วก็ทำกับสเปคเดิมโรงงาน แล้วก็เซ็ตน้ำมัน Ohlins กัน ครับพามาดูนะครับ อันนี้โช้คหน้าของนะ Giorno นะครับ ก็ ลูกค้าไป ไปแจ้งความประสงค์กับร้านนะครับ ผมก็ไม่รู้ว่าอาจจะสื่อสารไม่คลาดเคลื่อนหรือเปล่านะครับ โจทย์ของลูกค้าคือต้องการแค่นุ่มนะครับ ไม่ได้ต้องการเตี้ยนะครับ ร้านก็เสนอขายชุดโหลดซะงั้นนะครับ ก็แล้วแต่นะครับ ร้าน ก็มีกลยุทธ์การขายแล้วบางทีเราก็แบบว่า พอสั่งเสร็จอะไรเสร็จ ลูกค้าอาจจะงงๆ ผมก็เป็นนะ ไม่ได้ว่าคนลูกค้าเป็นอยู่คนเดียวนะครับ ทำเสร็จปุ๊บ กูทำอะไรลงไป <laughs> กูทำอะไรลงไปโดนป้ายยานะครับ ก็คลิปของผมก็จะทำไว้ให้เพื่อนๆได้ได้ดูนะ เพื่อนๆลูกค้านะครับ ของผมเนี่ยคือเราจะไม่ได้เน้นขายของนะครับ ไอชุดพวกนี้ผมมีขายนะครับ ชุดพวกนี้ผมมีขาย แต่ชุดพวกนี้ เหมาะสมกับใครบ้างนะครับ เหมาะสมกับใครบ้างชุดสปริงโหลดนะครับ เหมาะสมกับน้องผู้หญิงนะครับ ตัวเล็กๆ ขาสั้นๆ หรือว่าพวกที่ต้องการ รถเตี้ยๆนะครับ โดยไม่อยากไปตัดแกนตัดอะไรนะครับ มีขายนะครับ แต่ผมไม่ค่อยได้ขายหรอก ผมจะแนะนำลูกค้าว่าอย่าโหลดเลยนะครับ เพราะว่าโช้คเดิมเนี่ยระยะยุบมันเหลือนิดเดียวอยู่แล้วนะครับ มันไม่ได้เยอะนะครับ แล้วการแต่งรถเนี่ยเราควรที่จะเริ่มจาก <coughs> วัตถุประสงค์ของเรานะครับ ว่าเราต้องการรถแบบไหน คอนเซปต์คอนเซปต์ในการตกแต่งเป็นแบบไหน นะครับ จากนั้น ก็มาดูที่งบประมาณนะครับ มาหาผมเนี่ยโช้คสั้นๆตระกูลพวกนี้นะ Lead Giorno นะครับ Wave พี ซี เอ็กซ์ นะครับ แปดร้อยบาทนะครับเซ็ตน้ำมันของ Ohlins เข้าไปนะครับโช้คก็จะนุ่มนวลนะครับโดยที่เราไม่ต้องไปจ่ายอะไรให้มันแบบเยอะแยะนะครับ อันนี้ลูกค้าก็ต้องการที่ความสูงเดิมนะครับเดี๋ยวผมจะทำกลับเดิมมาดูนะครับสปริงนะครับไม่ได้มีอะไรแบบพิเศษเลยนะครับ ผมมองด้วยสายตาเนี่ยเล็กกว่าเดิมด้วยซ้ำนะครับ เล็กกว่าเดิมด้วยซ้ำการซับแรงการอะไรผมว่าของเดิมน่าจะทำได้ดีกว่านะครับ เท่าที่เคยทำไปนะครับ ก็นุ่มนวลนะครับนุ่มนวลบอกไว้ก่อนแต่ครั้นี้ว่าลูกค้าบอกเพิ่งจะมาเห็นคลิปนะครับผมก็ต้องขออภัยด้วยเพราะว่า บางทีเราทำคลิปเราตัดไว้เยอะใช่ไหมเราก็ค่อยๆทยอยปล่อยวันละคลิปวันละคลิปนะครับสนใจอยากดูผลงานอะไรพวกนี้ก็กด subscribe นะครับกดลูกกระดิ่งติดตามเพจร้านนะครับ Banna Garage ก็จะมีทั้ง งาน service นะครับงาน รถรถยนต์บ้างแนะนำสาระดีๆบ้างแนะนำที่กินที่เที่ยวบ้างนะครับ ก็ติดกดติดตามไว้นะมีอะไรให้ดูอยู่นะครับ ไม่ได้มีแต่งานซ่อมรถอย่างเดียวนะครับงานรีวิวงานอะไรอย่างงี้ก็มีแทรกเข้ามาเรื่อยๆนะครับ ไปครับลงมือติดตั้งชุดสปริงเดิมเข้าไปกัน พามาดูอีกนิดนึงนะครับ ก่อนที่เราจะลงมือเคลียร์คราบน้ำมันนะครับ ตรงนี้ก็เป็นน้ำมันเก่าที่เขา เซตมานะก็ไม่ทราบว่าเป็นน้ำมันอะไรนะครับ น้ำมันเนี่ยเป็นหัวใจสำคัญนะครับของการทำงานเลยนะครับถ้าน้ำมันคุณดีนะครับมีชัยไปกว่าครึ่งนะครับแต่ร้านทั่วๆไปบอกเลยครับไม่มีใครใช้แบรนด์อย่างนี้หรอกเพราะว่าต้นทุนมันจะสูงกำไรเขาจะน้อยนะครับแต่ผมเนี่ยผมเน้นความประทับใจของลูกค้านะครับ อย่างที่ผมเคยพูดในหลายๆคลิปร้านผมไม่ได้อยู่ในทำเลที่ดีเลยนะครับแต่ผมใช้น้ำมันดีๆนะครับลูกค้าวิ่งมาหาผมนะครับลาดกระบังนะครับคันนี้ขี่มาตั้งไกลนะครับก็ยังอุตส่าห์จะขี่มานะครับก็ขอบพระคุณนะครับที่ให้ความไว้วางใจนะครับแล้วก็ชอบในการนำเสนอผลงานนะครับ เนี่ยน้ำมัน ผมว่าไม่น่าใช่น้ำมันโช้คนะ <laughs> ไม่รู้น้ำมันอะไร นะครับต่างกันสิบเท่าตัวนะครับถ้าคุณโดนน้ำมันไฮดรอลิกมาผมบอกเลยว่าคุณไม่มีวันที่คุณจะนิ่มหรือว่าประทับใจ ขี่แล้วนุ่มนวลได้ไม่มีนะครับยิ่งถ้าเกิดเอาไปใส่ในพวกโช้ค Ohlins นะครับ โช้คจะสึกหรอนะครับภายในจะสึกหรออย่างรวดเร็วนะครับพวกโช้คบิ๊กไบค์พวกนี้จะสึกหรอปลอกชาร์ปเนี่ยนะครับน้ำมันไฮดรอลิกมันไม่ได้มีคุณสมบัติในการใช้ในกระบอกโช้คมอเตอร์ไซค์นะครับ ครับนี่ก็เป็นโช้คที่เราทำกับสเปคเดิมโรงงานนะครับแล้วก็เซตใหม่ด้วยน้ำมันของ Ohlins นะครับ ตามคอนเซปต์ผมทำน้อยนะครับได้มากนะครับก็ติดตั้งใส่แผงคอนะครับทำการไขด้วยมือจากนั้นก็ย้ำด้วยประแจ torque อีกทีหนึ่งนะครับ แก๊กแป๊กแค่นี้พอนะครับ ครับติดตั้งคาลิปเปอร์เข้าไปนะครับ แล้วก็ไขมือนะครับ ไขด้วยมือจนสุดนะครับ จะต้องไขสุดก่อนนะครับ แล้วเราค่อยมาย้ำด้วยประแจทองนะครับ เพื่อไม่ให้เกิดความผิดพลาดเกิดขึ้นนะครับ ครับทำการไขด้วยประแจทองนะครับ แต๊ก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 นะครับ ตามค่ามาตรฐานนะครับ น็อตตัวนี้นี่ใช้ เบอร์สิบสองนะครับ แรงไม่ได้เยอะมากนะครับ ถ้าเราไปใช้ประแจทอร์กขนาดใหญ่ๆนะครับ ค่า torque มันจะ over นะครับทำให้น็อตมันยืดนะครับ แล้วก็เกลียวรูดนะครับน็อตขาดนะครับ น็อตเพลาเพลาล้อนะครับ ไขด้วยประแจตัวใหญ่หนึ่งทับสองนะครับน็อตตัวนี้เบอร์สิบเก้านะครับ นะครับแค่นี้พอนะครับ ก็เรียบร้อยนะครับสำหรับใครที่ใช้ Giorno อยู่นะครับ หรือว่ารถรุ่นอื่นๆนะครับ รุ่นเล็กรุ่นใหญ่นะครับ รับหมดนะครับ มาตรฐานเดียวกันนะครับ น้ำมันโช้ค Ohlins นะครับ ไข torque นะครับ ทุกคันมาตรฐานเดียวกันหมดนะครับ นุ่มนวลไม่บานปลายนะครับ ใส่ฮาร์ดแวร์ถามว่าดีไหมดีดีกว่าอยู่แล้วครับแต่ว่าบางคันมันไม่ได้ตอบโจทย์เจ้าของนะครับ ก็จะเปลืองตังค์เปล่า ยิ่งถ้าโดนร้านลักไก่เอาน้ำมันโช้คคุณภาพเอ่อล่างๆ หรือว่าเลวร้ายกว่านั้นคือโดนน้ำมันไฮดรอลิกมาเนี่ยบอกเลยว่าขี่เนี่ยคุณจะไม่ประทับใจนะครับ อยู่ย่านรังสิตนะครับ หรือว่าสนใจผลงานแบบนี้ ต้องการน้ำมันโช้ค Ohlins แวะมาครับ ทักมาก่อนนะครับ จะได้ไม่ต้องมานั่งรอคิวนานเกรงใจนะครับ พี่คนนี้นี่มามาเลยไม่ได้ไม่ได้จองนะฮะก็รอนานนิดนึงนะครับ เดี๋ยวให้เจ้าของได้ทดทดลองกันดูว่านุ่มแค่ไหนนะครับ เนี่ยความสูงก็เพิ่มขึ้น
ครับ
นุ่มด้วย แล้วยิ่งใส่โช้คหลังมาแล้วด้วยนะ โอ้ สุดยอด
โช้คหลังนี้ไม่มีปัญหาครับดีดีครับ จะเห็นคลิปที่ทาง
<laughs> เนี่ยฮะน้ำมัน
ถ้าเห็นถ้าเห็นก่อนก็ไม่ต้องไปเสียตังค์เพิ่มหลายตังค์
ครับเนี่ยน้ำมันน้ำมันดีๆ มันช่วยได้เยอะครับ
ครับ
นุ่มนวล